สวัสดีครับผมสุรศักดิ์ พันธกุลนะครับอาจารย์จอร์จที่ปรึกษาโลจิสติกส์วันนี้ก็มีน้องๆนะครับที่ถามมาทางเพจนะครับที่ปรึกษาโลจิสติกส์ว่าการคำนวณหาต้นทุนค่าดำเนินการต่อกิโลเมตรเนี่ยเราจะคิดยังไงในเรื่องของตัวขนส่งเนาะวันนี้ผมก็เลย มาตอบคำถามก็หลักๆแล้วเนี่ยก็คิดไม่ยากนะครับก็มี2ขั้นตอนด้วยกันขั้นตอนที่1นะครับสิ่งที่เราจะต้องรู้ในเรื่องของการคำนวณหาตัวต้นทุนในการดำเนินการต่อกิโลเมตรเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าค่าดำเนินการของเราปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่หรืออยู่ที่สัดส่วนคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เทียบกับตัวยอดขายนะถ้าเราเก็บได้ข้อมูลจริงๆเราก็เก็บมาเลยนะการดำเนินการก็จะเป็นค่าอะไรครับค่าบริหารจัดการในส่วนของตัวออฟฟิศต่างๆคนที่อยู่ในออฟฟิศน้องธุรการค่าเช่าตู้คอนเทนเนอร์หรืออะไรต่างๆนะครับพวกนี้ถือว่าเป็นตัวค่าดำเนินการเนาะแทบทั้งสิ้นนะค่าซึ่งค่าดำเนินการเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 20-25% โดยส่วนใหญ่นะก็ลองดูว่าของท่านเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ซึ่งผมก็ถามผู้ประกอบการที่อบรมกับผมเนี่ยนะครับผู้ประกอบการขนส่งนะหลายๆรายก็บอกว่าอาจารย์ก็อยู่ที่ประมาณสัก 20-25% ซึ่งแต่ละที่ก็อยู่ไม่ต่างกันมากของตัวยอดขายนะของตัวยอดขายอย่างเช่นยอดขายของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ5 ล้านบาทนะก็จะมีค่าดำเนินการอยู่ที่1ล้านบาทเราถือเป็นค่าดำเนินการทั้งหมดเลยก็เป็นต้นทุนตัวหนึ่งที่ก็ต้องกลับมาคิดด้วยพอเราได้ตัวต้นทุนค่าดำเนินการแล้วเนี่ยสมมติอยู่ที่1ล้านบาทแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็มาดูนะครับมาดูว่านะครับขั้นตอนที่2นะมาดูว่าทั้งเดือนเนี่ยเราวิ่งรถเนี่ยนะครับอยู่ที่ระยะทางประมาณกี่กิโลเมตรสมมุติผมบอกว่าทั้งเดือนเลยเนี่ยเราวิ่งรถทั้งหมดเลยทุกคันนะรวมกันแล้วเนี่ยอยู่ที่ 200,000 กิโลเมตรก็จะได้ค่าดำเนินการ1ล้านหารด้วย 200,000 บาทไอ้ 200,000 กิโลเมตรขอโทษทีก็จะเท่ากับ 5 บาทต่อกิโลเมตรดังนั้นเราก็จะได้ต้นทุนในเรื่องของตัวค่าดำเนินการที่เราจะต้องบวกเข้าไปเนาะกับตัวค่าขนส่งเนี่ยอยู่ที่5 บาทต่อกิโลเมตรก็เป็นต้นทุนตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันฉะนั้นเวลาเราเสนอราคาต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมาพิจารณาดูตัวค่าดำเนินการด้วยนะครับอย่าลืมบวกเข้าไปด้วยไม่งั้นทำไปแล้วเนี่ยท่านก็จะขาดทุนหรือท่านรีบไปเสนอราคาเพื่อที่จะไปบิดงานเพื่ออะไรต่างๆใช่ไหมครับเพื่อที่จะได้งานอย่างเงี้ยเราลืมบวกค่าดำเนินการเนี่ยแสดงว่าท่านขาดทุนตั้งแต่ยังไม่ทำเลยนะอันนี้ก็ สามารถนำไปดูเนาะนำไปคิดในสำหรับบางบริษัทที่อาจจะยังไม่มีการคำนวณหาตัวค่าดำเนินการนะครับสำหรับนะครับท่านที่ต้องการโปรแกรมมาช่วยงานยังไม่มีโปรแกรมใช้งานบางท่านอาจจะใช้โปรแกรมทางบัญชีอยู่นะครับเป็นโปรแกรมอาจจะเป็น Express หรืออะไรต่างๆอยู่ใช่ไหมครับหรือโปรแกรมบัญชีตัวอื่นอยู่แล้วยังอยากจะได้โปรแกรมในการบริหารคลังสินค้าเนี่ยนะครับมาใช้งานเพื่อให้มันเกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทางผมก็มีตัวโปรแกรมที่พัฒนาขึ้นมาเนาะเป็นการรวมกันระหว่างตัว Warehouse กับตัว Inventory อยู่ในโปรแกรมเดียวกันท่านก็สามารถที่จะนำตัว ข้อมูลต่างๆเนี่ยสามารถมาคำนวณหาตัว Safety Stock จุด ROP อะไรต่างๆได้ รวมถึงเรื่องของระบบการรับสินค้าจัดเก็บหยิบตาม location ต่างๆ อันนี้ก็โปรแกรมก็สามารถทำได้นะครับ หรือถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะไรต่างๆสามารถ inbox เข้ามาสอบถามหรือโทรมาถาม หรือจะติดต่อทางไลน์ก็ยินดีนะครับ จะให้ข้อมูลแล้วก็ให้ได้ลองไปนำไปใช้ดูสำหรับราคาโปรแกรมก็เริ่มต้นมีแบบทั้งเช่าแล้วก็ซื้อขาดเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณถ้าเป็นเช่าก็ประมาณ 7,000 บาทนะครับ ก็แล้วแต่ฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็เรื่องของ user ของผู้ใช้นะครับ ผมก็ขอฝากไปเพียงเท่านี้เนาะก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ